วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 บายครูอุ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทบทวนกันในเรื่องของอาณาจักรตามพรลิงนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนบอกความเป็นมาของอาณาจักรตามพรลิงได้ 2. นักเรียนยกตัวอย่างหลักฐานสำคัญในอาณาจักรตามพรลิงได้ ถ้าเด็กๆ พร้อมกันแล้วนะคะ เราไปทบทวนความรู้ไปพร้อมๆ กับคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย
อาณาจักรตามพรลิง อาณาจักรตามพรลิง ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นอาณาจักรนครศรีธรรมราช เป็นอาณาจักรโบราณที่มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธศตวรรษที่ 7 ตั้งอยู่บริเวณคาบสมุทรมาลายู มีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชในปัจจุบัน มีอาณาเขตทางทิศเหนือถึงบริเวณจังหวัดชุมพรในปัจจุบัน ทิศใต้ครอบคลุมถึงบางส่วนบริเวณตอนบนของประเทศมาเลเซีย และด้านทิศตะวันออก ตะวันตก จดทะเลทั้งสองฝั่ง ช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 จนถึงต้นศตวรรษที่ 14 อาณาจักรตามพรลิงกลายเป็นหนึ่งในรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความโดดเด่นในเวลานั้น โดยชื่อตามพรลิงได้มาจากคำว่า ตามพะ เป็นภาษาบาลี แปลว่า ทองแดง ส่วนลิง เป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์บอกเพศ จีนเรียก ตันเหมยหลิง หรือโฮลิง อาณาจักรตามพรลิงมีกษัตริย์สำคัญคือ พระเจ้าศรีธรรมาโศกราช และพระเจ้าจันทรภานุ อาณาจักรตามพรลิง เป็นเส้นทางการเผยแพร่พระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ไปยังอาณาจักรสุโขทัย และดินแดนทั่วแหลมมลายู เนื่องจากอาณาจักรตามพรลิงกับศรีลังกา มีความสัมพันธ์แบบบ้านพี่เมืองน้องมาแต่สมัยโบราณ อาณาจักรตามพรลิงมีเมืองรองที่สำคัญอยู่สองเมือง เมืองแรกคือ เมืองไชยา ตั้งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองที่สองคือ เมืองสทิง ตั้งอยู่จังหวัดสงขลาและพัทลุง อาณาจักรตามพรลิงมีความสัมพันธ์ทางการทูต ทางด้านวัฒนธรรม และศาสนากับอาณาจักรสุโขทัย จากหลักฐานทางโบราณคดี สันนิษฐานว่า อาณาจักรนครศรีธรรมราชได้เผยแพร่พระพุทธศาสนา นิกายเถรวาท ที่นับถือกันมากที่สุด ไปยังสุโขทัย และอาณาจักรอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆ ค่ะ